สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากเพจ Facebook ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ท่านได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ บทความของท่านทนายนิทัศน์ด้วยนะคะ เกมจบ เมื่อคดีบุกรุกป่า ในวงเล็บ ลานพญานาค และตัดไม้ ในวงเล็บ กระถิน สืบพยาน เสร็จแล้ว ทนายขอร่วมออกความคิดเห็น ในวงเล็บ ส่วนตัว ในเชิงคดี ซึ่งอาจจะมีทั้งคนเห็นด้วย และไม่เห็นด้วย ทนายยอมรับความเห็นต่างครับ ข้อเท็จจริง เป็นที่ยอมรับว่า ก่อนสร้างลานพญานาค และตัดไม้ที่ดินบริเวณดังกล่าว เป็นที่ครอบครองทำประโยชน์ในวงเล็บ ปลูกไม้บางชนิด มาก่อน ต่อมาเมื่อจำเลยได้ตัดต้นไม้ที่อยู่บนที่ดินทิ้งไป เหลือไว้เพียงต้นกระถินป่า แล้วปรับหน้าดินทำเป็นลาน จนมีการเรี่ยรายเงินเพื่อสร้างองค์พญานาค จะเห็นได้ว่าประชาชนทั่วไปและหน่วยราชการในพื้นที่ ไม่ว่ากรมป่าไม้ ทางหลวง อบต. กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งชาวบ้านในหมู่บ้าน และคนอีกหลายแสนคน ทราบดีว่าจะมีการก่อสร้างองค์พญานาคบริเวณดังกล่าว แต่ไม่มีใครคัดค้าน หรือห้ามปรามแต่ประการใด และไม่มีใครคิดว่าจะมีความผิดฐานบุกรุกแผ้วถางป่า องค์พญานาคได้ทำการก่อสร้างที่จำได้น่าจะปลายปี 63 จนเกือบแล้วเสร็จ ก็เป็นเรื่องขึ้นมาว่าที่ดินบริเวณดังกล่าวอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ และการตัดไม้กระถินในวงเล็บที่ตัดในตอนหลัง เป็นความผิดฐานทำไม้ในวงเล็บตัดไม้หวงห้ามในเขตป่าสงวน ต่อมาคดีถูกโอนมายังส่วนกลางที่กรุงเทพทำให้ผู้ต้องหาต้องเดินทางมาในการต่อสู้คดี ทั้งที่คดีนี้เป็นคดีเล็กน้อย ในวงเล็บบุกรุกแผ้วถางไม่ถึงไร่ แต่ก็กลายเป็นคดีใหญ่ มีข่าวออกมาเป็นระยะว่าเจ้าของที่ดินมีสค.1 แถมไปให้การต่อตำรวจ แต่ท้ายสุดผู้ต้องหาก็ถูกฟ้อง ซึ่งตามหลักกฎหมาย แม้ที่ดินจะอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ในวงเล็บ พ.ศ.
2507 แต่ถ้ามีการครอบครองและแจ้งการครอบครองไว้ตามประมวลกฎหมายที่ดินในวงเล็บพ.ศ. 2497 ผู้แจ้งการครอบครองจะได้ใบสค.1 และมีสิทธิ์ในที่ดินดีกว่ากรมป่าไม้สามารถนำสค.1 นั้นไปออกเป็นโฉนดที่ดินได้ ตามประมวลกฎหมายที่ดินตามที่ทนายเฝ้าติดตามคดีนี้มาทนายไม่เห็นมีการนำสค.1 ไปแจ้งต่อสำนักงานที่ดินเพื่อทำเรื่องรังวัดขอออกโฉนดมีข่าวเพียงไปแจ้งกับทางตำรวจว่าที่ดินมีสค.1 เท่านั้นสค.1 นั้นมีการแจ้งตามประมวลกฎหมายที่ดินเมื่อปี 2498 แต่เป็นการแจ้งต่อทางอำเภอไม่มีการรังวัดสอบเขตเป็นการแจ้งลอยๆดังนั้นสค.1 จะพิสูจน์ว่าอยู่ตรงจุดไหนก็ต้องทำเรื่องต่อกรมที่ดินให้มาทำการรังวัดสอบเขตถ้าไม่แจ้งให้กรมที่ดินมารังวัดสอบเขตสค.1 นั้นก็ยืนยันไม่ได้ว่าจริงๆแล้วอยู่ตรงไหนแน่จึงทำให้สค.1 ลอยเป็นจำนวนมากดังนั้นเมื่อเจ้าของที่ดินไม่ได้นำสค.1 ไปให้กรมที่ดินทำการรังวัดสอบเขตจึงฟังเพียงว่ามีสค.1 แต่ยืนยันไม่ได้ว่าที่ดินตามสค.1 อยู่ตรงไหนเป็นผลให้ผู้ต้องหาถูกฟ้อง ในชั้นพิจารณาคดีของศาลทนายไม่รู้การนำสืบของฝ่ายจำเลยจึงไม่กล้าออกความเห็นแต่ถ้าศาลเชื่อว่าที่ดินตามสค.1 อยู่ตรงลานพญานาคศาลก็ยกฟ้องแน่นอนแถมการตัดไม้กระถินป่ามีการแก้กฎหมายป่าไม้เมื่อพ.ศ. 2562 ถ้าต้นไม้เกิดในที่ดินมีเอกสารเช่นโฉนดสน.3 สค.1 ตัดได้ไม่ผิดกฎหมายแต่อย่างไรก็ตามคดีนี้ถ้าดูเผินๆเห็นว่าจำเลยไม่มีเจตนาเพราะขนาดคนที่ติดตามเรื่องนี้หลายแสนคนก็ยังงงๆว่าเป็นคดีได้อย่างไรแถมหน่วยราชการก็ไม่สนใจเห็นทั้งเห็นว่ากำลังสร้างองค์พญานาคก็ไม่เคยค้านไม่เคยห้ามแต่ที่เป็นเรื่องเพราะช่องว่างทางกฎหมายที่ถูกงัดเอามาใช้ด้วยเหตุผลอะไรทุกท่านก็ทราบดีท้ายนี้ในความเห็นส่วนตัวทนายคิดเองว่า ถ้าศาลเห็นว่าจำเลยกระทำผิดจริง แค่ที่ดินแมวดิ้นตาย ไม่ใช่10 ไร่ 100 ไร่ ศาลคงปราณี ลงโทษเบา ไม่ติดคุกแน่นอน ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล